มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ เราฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คสิทธิ์ลงทะเบียนสมัครบัตรคนจนรอบใหม่ประจำปี 64 เชื่อว่าหลายคนคงตั้งหน้าตั้งตารอว่าเมื่อไหร่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเสียทีนะคะ ท่านที่ยังไม่เคยมีบัตรคนจนหรือว่ายังไม่เคยลงทะเบียนบัตรคนจนมาก่อนฟังทางนี้ค่ะ รัฐบาลพร้อมเปิดให้ประชาชนสามารถทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ภายในไตรมาสที่ 4 หรือระหว่างเดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2563 อย่างแน่นอนค่ะ ท่านที่สนใจสามารถเช็คสิทธิ์ลงทะเบียนสมัครบัตรคนจนรอบใหม่ประจำปี 63-64 ได้ ดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อเร็วนี้นะคะ ทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ได้ให้ข่าวว่าเวลานี้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตอนแรกจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าเกิดเหตุ เพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องเลื่อนมาเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้ว โดยล่าสุดนะคะ เวลานี้ทางภาครัฐนั้นมีความพร้อม และจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ ก็พร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ภายในไตรมาสที่ 4 หรือระหว่างเดือนตุลาคม ไปจนถึงธันวาคม 2563 อย่างแน่นอนค่ะ โดยทางภาครัฐนะคะ ในรายนี้ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เงื่อนไขการสมัครบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ผู้สมัครต้องเป็นคนสัญชาติไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้สมัครที่ว่างงานหรือว่ามีรายได้ส่วนบุคคลต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ผู้สมัครต้องไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเช่น เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส พันธบัตรรัฐบาล และก็ตราสารหนี้ค่ะ ผู้สมัครถ้ามีทรัพย์สินทางการเงินดังข้างต้น จะต้องมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผู้สมัครต้องนำรายได้ต่อครัวเรือนนำมาประกอบการพิจารณาด้วย ผู้สมัครใดมีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาประกอบ หากมีรถยนต์มากถึง 2-3 คันถือว่าไม่สมควรได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ผู้สมัครที่มีหรือว่าบัตรเครดิตอยู่แล้วในมือจะถูกนำมาพิจารณาประกอบ เพราะตามปกติคนที่มีบัตรเครดิตตามเงื่อนไขของธนาคารแห่งประเทศไทย จะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ เท่ากับว่ามีรายได้ต่อปีเกิน 100,000 บาทต่อปีค่ะ เพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังออกมาระบุว่าจะมีการปรับปรุง คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ คือ พิจารณาจากรายได้รวมทั้งครอบครัวหารด้วยจำนวนสมาชิกในครัวเรือนค่ะ ซึ่งต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี โดยเกณฑ์การพิจารณารูปแบบใหม่ ออกแบบมาเพื่อแก้ไขแล้วก็ป้องกันผู้ที่มีรายได้หรือว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด แต่มีฐานะทางบ้านแล้วก็ครอบครัวดี เนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูจากลูกหลาน หรือบุคคลอื่นๆในครอบครัวค่ะ เพื่อที่จะได้ทราบว่าใครจนจริง ใครจนไม่จริงสำหรับผู้ถือบัตรอยู่แล้วนะคะ จะได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐาน จากบัตรอย่างต่อเนื่อง เช่น ค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่าย ซื้อสินค้าอุปโภคและก็บริโภคนะคะ ค่าเดินทางและค่าก๊าซหุงต้ม โดยกระทรวงการคลังได้ของงบประมาณในปีพ.ศ. 2564 ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ